สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ผมเห็นหลายคนนะครับ ทักมาถามผมนะครับว่าเอ่อเปิดผู้ติดตามนะครับทำมาหลายอันแล้วทำไม่ได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวมาสอนเปิดผู้ติดตามอีกแบบหนึ่งนะครับ ในหน้าโปรไฟล์ของเราเลยนะครับ ให้เรากดคลิกไปตรงนี้นะ ตรงหน้าโปรไฟล์เรานะครับนะ คลิกไปเลย เอาทำไมไม่ไปวะ อ่ะ สักครู่สักครู่ อ่ะ กดมาที่หน้าโปรไฟล์แบบนี้นะครับ จากนั้นให้เราเลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาถึงคำว่า แก้ไขนะครับ แก้ไขรายละเอียดสาธารณะ ตัวนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะ จากนั้นไปคำว่ารายละเอียดนะครับ ตรงนี้นะ รายละเอียดนี่เรามาตรงคำว่าแก้ไขนะครับ กดเข้าไปที่แก้ไข จากนั้นเนี่ยก็เลื่อนลงมานะครับ เนี่ยมันก็จะมีคำว่าผู้ติดตามเนี่ย ตรงนี้ผู้ติดตามนะครับ มีผู้ติดตาม สองร้อยสี่สิบหก คน เรากดติ๊กถูกไปนะครับ ที่จริงไอ้พวกเนี้ยถ้าเราไม่ได้ติ๊กมันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ แล้วให้เราติ๊กทุกอันนะครับ ถ้าเราอยากได้อันไหนแบบไหนเราก็ติ๊กนะครับ จากนั้นก็ให้มาที่กดที่บันทึกนะครับ จากนั้นนะบันทึกปุ๊บ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะ แค่นี้มันก็จะขึ้นผู้ติดตามแล้วนะครับนะ ว่าเรามีผู้ติดตามกี่คนนะครับนะสำหรับคลิปนี้ก็ลองไปทำดูกันก่อนนะครับนะ แล้วถ้าใครยังไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถทักมาสอบถามผมได้ตลอดนะครับนะ ก็สนับสนุนช่องได้นะครับที่ True Money Wallet ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สี่ สาม แปด ห้า ห้า หก นะครับนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ